ที่ 77 ปีนี้เกิดการขาดแคลนอาหารในเมืองอันเฉิง ผู้ลี้ภัยจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในเมืองโดยรอบ ข้าคิดว่ามันนำความยุ่งยากมาให้ไม่น้อย แต่ข้าไม่นึกเลยว่าหลิงเอ๋อจะช่วยแก้ปัญหา เสด็จพ่อทรงชมผิดคนแล้วเพคะ แม้หลิงเอ๋อจะริเริ่มระดมทุนในนามของหลิงเอ๋อ แต่ทั้งหมดก็ต้องขอบคุณเสี่ยวเอ๋อ ที่เจ้าพูดหมายถึงซูเซียวบุตรีอนุภรรยาของเสนาบดีซูหรือ ใช่แล้วเพคะ หากไม่ใช่เพราะความเมตตาจากใจของซูเซียวประทับใจฮวาอิงแล้ว ทำให้บรรดาสาวๆในชนชั้นสูงต่างบริจาคทุนทรัพย์เป็นจำนวนมาก หมายความว่าอะไร หลายวันก่อนฮวาอิงกลับไปเมืองหลวงไปหาซูเย่ที่จวนเสนาบดี ประจวบเหมาะไปเจอกับซูเซียวที่สวนผีเสื้อ ไม่เพียงแต่เห็นซูเซียวแอบนำเครื่องประดับไปขาย แต่ยังคิดจะนำเสื้อผ้าไปจำนำด้วย เพื่อที่จะสนับสนุนการทำข้าวต้มบริจาคในครั้งต่อไปอีก1 วัน ตอนนั้นเหตุการณ์เป็นเช่นไรหรือ อย่างนี้นะเพคะ ลูกจะแสดงให้เสด็จพ่อทอดพระเนตรว่าเสี่ยวเอ๋อทำท่าทางเช่นไร อะแฮม ความเป็นความตายของแผ่นดิน ทุกคนล้วนมีส่วนแม้ข้าจะเกิดเป็นหญิง แต่ข้าอยากทำเพื่อราษฎร เพื่อความสงบสุขของประเทศ และความมั่นคงของบ้านเมืองให้ดีที่สุด ในยามเกิดภัยธรรมชาติทุกคนต่างก็มีหน้าที่ นึกไม่ถึงเลยว่าซูเซียวคนนี้จะมีความคิดเช่นนี้ เสนาบดีซูอบรมสั่งสอนได้ดีทีเดียว พี่สี่คิดเช่นไรเพคะ เออ ผู้หญิงคนหนึ่งมีความคิดเช่นนี้นับว่าหาได้ยากมาก หลานเอ๋อหากข้าจำไม่ผิดเสนาบดีซูยกลูกสาวคนรองให้เป็นนางบำเรอของเจ้าใช่หรือไม่ ทูลเสด็จพ่อซูเซียวถูกยกให้เป็นอนุภรรยาของลูก เพียงรอเสด็จพี่รองแต่งคุณหนูใหญ่เข้าจวน ลูกก็จะรับซูเซียวเข้าจวนพะยะค่ะ เฮ้อ ผู้หญิงที่ฉลาดเช่นนี้ ให้เป็นอนุภรรยาก็คงไม่เป็นธรรมกับนาง เสด็จพ่อทรงพระปรีชา ตามข้ามา หลานเอ๋อข้าให้เจ้าแต่งกับซูเซียวเข้าจวนอ๋องเจ้าย่อมรู้ดี ลูกเข้าใจดีพะยะค่ะ ซูเซียวเป็นลูกอนุภรรยาโดยกำเนิด แม้เสนาบดีซูจะรักและเอ็นดูนาง แต่ฐานะก็ไม่คู่ควรกับเจ้า จึงเป็นได้แค่นางบำเรอ แต่หากนางได้สร้างชื่อเสียงในการช่วยเหลือ บรรเทาทุกภัยพิบัติ นางก็คู่ควรที่จะเป็นชายารองของเจ้า ลูกเต็มใจแต่งซูเซียวเป็นชายาเอกพะยะค่ะ ชายาเอกหรือ เท่าที่ลูกทราบ แม้ซูเซียวจะเป็นลูกอนุภรรยา แต่ครั้นมารดานางยังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นที่รักของเสนาบดีซูมาก และความพยายามในการบรรเทาทุกข์ภัยพิบัติครั้งนี้ของซูเซียว เกรงว่าเสนาบดีซูก็จะอาจมีส่วนรู้เห็นด้วย จะหมายความว่าอะไร เป็นพ่อแม่ย่อมห่วงใยบุตรสาว ซูเซียวแต่งเข้าจวนของลูกในฐานะนางบำเรอ วันหน้าอาจถูกรังแกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่หากให้นางสร้างชื่อเสียง คนอื่นที่คิดจะรังแกนางก็ต้องฉุกคิดได้บ้างพะยะค่ะ ที่เจ้าพูดก็มีเหตุผล หากลูกแต่งบุตรสาวอันเป็นที่รักของเขาเป็นชายาเอก เขาก็จะได้คุยวัวถึงคุณสมบัติของซูเซียวอีกครั้ง ท่าทีของลูกกับเสนาบดีซูก็สามารถระงับความวุ่นวายเหล่านี้ได้แน่นอนพะยะค่ะ แต่ซูเซียวเป็นลูกอนุภรรยาเจ้าไม่ถือสาหรือ นับเป็นเกียรติของลูกที่ได้แบ่งปันความห่วงใยจากเสด็จพ่อ แม้ว่าเสนาบดีซูจะดูแลเอาใจใส่ในการบรรเทาทุกข์ภัยพิบัติในครั้งนี้ หากแต่ว่าถ้าซูเซียวบุตรสาวของเขาไม่ได้นิสัยดีเช่นนี้ คงไม่พูดจาเช่นนั้นกับฮวาอิงแน่พะยะค่ะ ซูเซียวเป็นเด็กดีจริงๆ เสด็จพ่อตรัสเสมอว่าจะเลือกภรรยาต้องเลือกภรรยาที่ดี ซูเซียวเองก็เป็นภรรยาที่เสด็จพ่อตรัสถึง ลูกจะมีความสุขมากที่ได้แต่งงานกับภรรยาที่ดีเช่นนี้พะยะค่ะ อีก2 ถึง 3 วันข้าจะประทานสมรสให้เจ้ากับซูเซียว เจ้าวางใจได้ ข้าไม่ทำให้เจ้ารู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมแน่นอน ขอบพระทัยเสด็จพ่อพะยะค่ะ ตอนที่ 78 เสด็จพี่เสด็จพ่อทรงคุยอะไรกับพี่เหรือเพคะ เสด็จพ่อทรงประทานสมรสพี่กับเสี่ยวเอ๋อ จริงหรือเพคะ ว้าว จริงสิ ดีมากเลยเพคะพี่สี่ เสี่ยวเอ๋อมีความตั้งใจที่จะบรรเทาทุกข์สาธารณภัย แม้แต่สวรรค์ก็เข้าข้างท่านพี่แล้วจริงๆ หลิงเอ๋อสิ่งต่างๆ มนุษย์ล้วนเป็นคนทำ ที่พี่สี่พี่คงไม่ใช่ว่าท่านพี่เป็นคนจัดการเรื่องนี้หรอกนะเพคะ วันนั้นพี่กับเสนาบดีซูคุยกันเรื่องแต่งงานกับเสี่ยวเอ๋อ ฮูหยินของเสนาบดีซูแอบฟังอยู่ที่หน้าประตู เจ้าว่าคนอย่างนางคิดจะกำจัดเสี่ยวเอ๋อจะไม่ลงมือทำอะไรเลยงั้นหรือ มีความเป็นไปได้มากว่าจะหลอกใช้ประโยชน์จากพี่รองเพื่อลอบกัด นางหลอกใช้พี่รองมาลอบกัด แต่พี่จะหลอกใช้พี่รองมาขัดขวางเสี่ยวเอ๋อให้หนีออกจากบ้าน พี่สี่พี่เจ้าเล่ห์มากเลยนะเพคะ ชมคนแบบนี้ได้ด้วยงั้นหรือ พี่สี่การบรรเทาภัยพิบัติ คงไม่ใช่ความคิดของท่านพี่หรอกนะเพคะ พี่แค่เตือนสติเสนาบดีซู พี่อยากยกย่องเสี่ยวเอ๋อให้เป็นภรรยาแต่ง แต่สำหรับเสด็จพ่อแล้วยังขาดชื่อเสียงอีกหน่อย เสี่ยวเอ๋อที่น่าสงสารหนีไม่พ้นเงื้อมมือของคนเจ้าเล่ห์จริงๆ คิกคิกอะชิวคุณหนูดื่มชาอุ่นๆก่อน อย่าให้เป็นหวัดนะเจ้าคะ เสี่ยวหงหง การบรรเทาภัยพิบัติยิ่งทำให้ยิ่งทำก็ยิ่งใหญ่โต ทำไมข้าถึงรู้สึกไม่สบายใจเลยล่ะ คุณหนูเป็นคนใจกว้าง ข้าน้อยคิดว่าคุณหนูใหญ่ พูดมีเหตุผลที่ว่าท่านรุ่ยอ๋องเป็นคนโหดร้าย คงไม่ชอบผู้หญิงที่นิสัยดีมีเมตตาหรอกเจ้าค่ะ พูดแบบนี้แล้วข้าก็ควรต้องออกหน้าด้วยตัวเองแล้วสินะ คุณหนูจะออกหน้าเองก็คงไม่ดีไปกว่านี้แล้วเจ้าค่ะ ในเมื่อจะทิ้งท่านรุ่ยอ๋องแล้ว แถมยังได้ชื่อเสียง ยิงปืนนัดเดียวก็ได้นกสองตัวเลยนะเจ้าคะ ทุกๆคนช้าๆหน่อย ได้ทานกันทุกคนไม่ต้องรีบร้อน น่าสงสารจริงๆ ทุกคนโปรดวางใจ แม้ว่าข้าคนเดียวจะไร้กำลัง แต่ถ้าทุกคนรวมพลังกันจะต้องฝ่าฟันความลำบากไปได้แน่นอน หนูรองมีน้ำใจงดงามดั่งพระโพธิสัตว์ เสี่ยวเอ๋อแค่ทำดีที่สุดแล้ว สงครามเย็น ไม่ได้ไม่ได้ เป็นนางชาเขียวเกินไปแล้ว ข้าทนไม่ได้ คุณหนูไม่ชอบดื่มชาเขียวหรือเจ้าคะ เช่นนั้นข้าน้อยไปเปลี่ยนเป็นชาแดงให้นะเจ้าคะ ชาอะไรข้าก็ไม่สนใจแล้ว เมื่อครู่ข้าคิดคิดดูแล้วเราไปดูนอกเมืองกันสักหน่อยเถอะ แล้วถือโอกาสไปที่ประตูจวนรุ่ยอ๋องสักหน่อย คุณหนูจากบ้านเราไปนอกเมืองไม่ผ่านจวนท่านรุ่ยอ๋องนะเจ้าคะ ไม่มีโอกาสผ่านเราก็สร้างโอกาสให้ผ่านสิ ไม่มีวิธีไปแสร้งเป็นนางชาเขียวต่อหน้าผู้ลี้ภัยได้ คิดว่าฉันไม่มีโอกาสแสร้งเป็นนางชาเขียวต่อหน้าเฟิงหลิงหลานงั้นเหรอ ตอนที่ 79 เดินผ่านรอบหนึ่ง เดินผ่านรอบสอง เดินผ่านรอบสาม พี่สี่ ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นเสี่ยวเอ๋อนะเพคะ นางมาทำอะไรที่นี่ คุณหนูเราจะเดินอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือเจ้าคะ หากค่ำแล้วท่านรุ่ยอ๋องยังไม่กลับมา จะทำเช่นไรเจ้าคะ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ นั่นคุณหนูรองตระกูลซูไม่ใช่หรือ เหมือนว่าจะใช่นะ จะเชิญนางเข้าไปรอในจวนดีหรือไม่ คุณหนูเหมือนว่าเขาจะจำเราได้แล้วเจ้าค่ะ ไปเร็ว สบายสบาย เสี่ยวหงหง ผู้ประสบภัยพวกนั้นน่าสงสารมากจริงๆ ใช่เจ้าค่ะ น่าสงสารจริงๆ ถวายพระพร ท่านรุ่ยอ๋อง คุณหนูซูจะไปไหนหรือ ได้ยินว่านอกเมืองมีผู้ประสบภัย เสี่ยวเอ๋ออยากไปทำข้าวต้มแจกผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัยช่างน่าสงสารเหลือเกิน น่าสงสารจริงๆ ทำไมปฏิกิริยาเฉยชาแบบนี้ล่ะ เป็นคนที่ไม่มีหัวใจจริงๆสินะ ฉันต้องคว้าหัวใจที่น่ารังเกียจของเขาออกมาให้ได้ ท่านรุ่ยอ๋อง ท่านไปกับเสี่ยวเอ๋อนะ เจ้าไม่ปฏิเสธหรือ ทำไมข้าต้องปฏิเสธด้วยล่ะ ทำไมข้าต้องปฏิเสธด้วยล่ะ เจ้ามาที่จวนของข้า เดินไปเดินมาหลายรอบ ไม่ใช่เพราะรอเวลานี้อยู่หรอกหรือ เสี่ยวหงหง ทำยังไงดี เขาไม่ยอมพูดแก้ตัวตามปกติเลย คุณหนูคงได้แต่ต้องทนทำให้ตัวเองลำบากใจสักหน่อยแล้วเจ้าค่ะ ที่แท้นางก็มีความคิดเช่นนี้สินะ มีแต่จะทำคุณประโยชน์เพื่อมาทำให้ข้ารังเกียจ ที่จริงแล้วนางเห็นข้าเป็นคนเช่นไรกันเนี่ย เสี่ยวหงหง เจ้ารู้สึกหรือไม่ว่าตอนนี้เขาเริ่มหมดความอดทนแล้ว แอบมอง จ้อง ข้าน้อยรู้สึกว่าเขาอยากจะฆ่าคนนะเจ้าค่ะ เสรีภาพมีค่า ชีวิตก็มีราคาแพง เราต้องไปบรรเทาทุกข์สาธารณภัยจริงหรือ คุณหนูเจ้าคะ เสรีภาพมีค่าชีวิตก็มีราคาแพง หากเพื่อการแต่งงาน สองสิ่งนี้ก็จะถูกโยนทิ้งไปนะเจ้าคะ หรือว่าท่านคิดจะแต่งเข้าจวนรุ่ยอ๋อง ให้เขาใช้แส้หนังเฆี่ยนตีท่านหรือเจ้าคะ ฟิวตอนที่ 80 พวกเจ้าไปทำอย่างอื่นเถอะ ที่นี่มีข้ากับคุณหนูรองจัดการดูแลแล้ว ขอรับ นี่ ท่านรุ่ยอ๋อง ฐานะสูงส่ง ข้าทำเองดีกว่าหรือไม่เจ้าคะ ทำดีๆล่ะ ขอบคุณคุณหนู ขอบคุณท่านอ๋อง ท่านรุ่ยอ๋อง ท่านเองหรือ นึกไม่ถึงเลยจากกัน3 ปี ไม่คิดเลยว่าจะได้พบท่านรุ่ยอ๋องอีกครั้งในสถานการณ์เช่นนี้ ภัยพิบัติจะผ่านไปได้โดยเร็ว ฮ่องเต้จะทรงทำการปฏิรูปนโยบายที่สอดคล้องกัน ตราบใดที่พวกเจ้าเก็บเสบียงอาหารเพียงพอในวันหน้า ก็จะไม่ต้องอพยพอีก ขอบคุณท่านรุ่ยอ๋อง พวกเจ้ารู้จักกันด้วยหรือ 3 ปีก่อนข้าเคยไปซูโจวบรรเทาภัยพิบัติอยู่กับผู้อพยพที่นั่น2 เดือน นึกไม่ถึงเลยว่าจะได้พบกันที่นี่อีกครั้ง เจ้าเคยบรรเทาสาธารณภัยเหรอ ในฐานะองค์ชาย ความสุขเป็นสิ่งที่ข้าเพลิดเพลินและความรับผิดชอบก็คือความสำเร็จของข้าด้วย เขาไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลยอะ ดู วันนี้พอแค่นี้ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เถอะ แขนแทบจะไม่ใช่ของตัวเองแล้ว <sighs> ไปกันเถอะ ข้าจะไปส่งเจ้า ขอบคุณรุ่ยอ๋อง ตึกตึก รุ่ยอ๋องไม่เหนื่อยหรือ ไม่เหนื่อย เช่นนั้นเจ้าชอบบรรเทาทุกภัยพิบัติหรือไม่ ไม่ชอบ ถ้าเจ้าไม่ชอบแล้วก็พรุ่งนี้ข้าจะไปกับเจ้า เหตุการณ์วันนี้ลำบากองค์ชายรุ่ยอ๋องแล้ว ไม่มีใครชอบการบรรเทาทุกข์หรอก การบรรเทาทุกข์หมายถึงการมีภัยพิบัติ และประชาชนก็ต้องพลัดถิ่นอพยพ คุณหนูเจ้าคะ ข้าน้อยว่าองค์ชายรุ่ยอ๋องเป็นคนดีมากเลยนะเจ้าคะ คุณหนูเตือนสติข้าน้อยอีกสักหน่อยสิเจ้าคะ เหมือนว่าข้าก็ต้องการให้คนมาเตือนสติข้าเหมือนกัน ตอนที่ 81 คุณหนูช้าๆหน่อยเจ้าค่ะ คุณหนูมีกลิ่นแปลกๆนะเจ้าคะ ท่านถอยออกมาดีกว่า เกรงว่ากลิ่นเหม็นจะติดตัวท่าน น้องจะไปไหนมาหรือ ทำไมถึงมีกลิ่นติดตัวมาล่ะ เสี่ยวเอ๋อ ไม่ใช่พี่บอกเจ้าแล้วหรือว่า เจ้าเป็นหญิงสาวในจวนตระกูลซูของเรา ความคิดจิตใจควรอยู่ในทำนองคลองธรรม ดีกว่าทำตัวไร้สาระตลอดทั้งวัน ไปที่ค่ายผู้ลี้ภัยน่ะ จมูกของท่านพี่นี่ดีจริงๆ ลองมาดมอีกครั้งสิ กลิ่นนี้คือกลิ่นอะไร กรี๊ด ผลักอวก ท่านพี่ไม่ชอบกลิ่นของเสี่ยวเอ๋อหรือเจ้าคะ ที่จริงแล้วเสี่ยวเอ๋อก็ไม่ชอบกลิ่นนี้เท่าไหร่ แต่ก็คิดได้ว่าตัวเองสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ เสี่ยวเอ๋อก็รู้สึกว่าไม่ว่าอะไรก็สามารถเอาชนะได้ คุณหนูรองจิตใจงดงามจริงๆ ใช่ ที่แท้น้องก็ไปทำเรื่องดีๆมานี่เอง ท่านพี่รังเกียจน้อง คิดว่าร่างกายน้องไม่สะอาดหรือเจ้าคะ ไม่ใช่แบบนั้น ดีจริงเจ้าค่ะ น้องรู้อยู่แล้วว่าท่านพี่ต้องไม่รังเกียจน้อง มือนี้ไปจับอึของเด็กน้อยมา เหมือนว่าจะลืมเช็ดซะแล้วอ่ะ เออ สูสูนางตัวดี ท่านพี่เป็นอะไรไปเจ้าคะ คุณหนู พูดความจริงมา เจ้าทำอะไรแย่เอ๋อกันแน่ ลูกเพิ่งบอกท่านพี่เกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นระหว่างการบรรเทาภัยพิบัติเจ้าค่ะ พูดจาเหลวไหล วันนี้หากข้าไม่ให้บทเรียนเจ้า นับวันเจ้าจะต้องไม่มีความคิดมากขึ้นเรื่อยๆแน่ ปึง ลูกคุยกับท่านพี่เกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นระหว่างการบรรเทาภัยพิบัติจริงๆนะเจ้าคะ มาจับตัวนางไว้ นี่ วันนี้ข้าจะสอนกฎของบ้านให้เจ้า ฮูหยิน คุณหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะเจ้าคะ ท่านจะตีคุณหนูไม่ได้เจ้าค่ะ เอานางตัวดีนี่ออกไป คุณหนู กรี๊ด คิดจะตีข้าแล้วฝันไปเถอะ ท่านพ่อช่วยลูกด้วย ท่านแม่จะตีเสี่ยวเอ๋อ ไปจับนางมาให้ข้า ตอนที่ 82 กรี๊ด ไปจับนาง คิกคิกคิก หายไปไหนน่ะ เจ้าไปหาที่สวนผีเสื้อ ข้าจะไปหาทางนั้น คืนนี้นายท่านมีธุระไม่กลับจวน ไม่มีทางช่วยนางได้หรอก มิน่าล่ะ จู่ๆยายแม่มดเฒ่านี่ ถึงได้เผยโฉมหน้าออกมา คืนนี้ตาลุงนั่นไม่กลับมา ฉันต้องนั่งอยู่บนต้นไม้ทั้งคืนงั้นหรอ ทางนั้นหาเจอหรือไม่ เหมือนผีจริงๆ แวบเดียวก็หายไปในพริบตา ฮูหยินสั่งกำชับแล้วว่าไม่ว่าวันนี้จะใช้ข้อแก้ตัวอะไร ก็ต้องสั่งสอนนางให้ได้ ทางที่ดีคือทำลายใบหน้านางซะ นางคิดจริงๆ หรือว่าจะบินเป็นหงส์คู่ควรกับท่านรุ่ยอ๋องได้ อย่างที่ใครๆก็รู้ ว่ายิ่งบินสูง ร่วงลงมาก็ยิ่งเจ็บ ฮูหยินจะยอมให้นางมีฐานะเท่าเทียมกับคุณหนูใหญ่ได้เช่นไรล่ะ ไม่ต้องกังวล อีกเดี๋ยวจับตัวนางได้ ข้าจะข่วนหน้านาง ดูสิว่าหน้านางเป็นเช่นนั้นแล้ว จะดึงดูดชายอื่นได้อย่างไร อยากข่วนหน้าฉันเหรอ ยายแม่มดเฒ่านี่ บ้าไปแล้วหรือไง ฮูหยินหาไม่พบเลยเจ้าค่ะ ท่านว่าคุณหนูรองหนีออกไปนอกจวนหรือไม่เจ้าคะ นางมีชื่อเสียงที่ดีแล้ว พวกเจ้าคิดว่านางจะยอมหนีออกไปหรือ ท่านแม่ หากเราทำร้ายนางโดยตรง ท่านพ่อจะโกรธหรือไม่เจ้าคะ ท่านอ๋อง เหมือนว่าคุณหนูรองจะมีปัญหาครับ ปัญหาอะไรหรือ คุณหนูรองทำให้คุณหนูใหญ่ตกใจจนเป็นลม ฮูหยินซูตั้งใจจะตีนาง ตอนนี้คุณหนูรองซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ครับ อัครมหาเสนาบดีซูออกไปทำธุระข้างนอก คุณหนูใหญ่ก็ตกใจจนเป็นลม ช่างเป็นเรื่องที่บังเอิญจริงๆ คุณหนู กรี๊ดกรี๊ด จับ เจ้านี่ชอบซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้จริงๆนะ ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่อ่ะ มาช่วยเจ้ายังไงล่ะ ตึกตัก ตึกตัก ตอนที่ 83 ฮูก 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 ไม่ได้บาดเจ็บใช่หรือไม่ บรรยากาศตอนนี้ทำไมถึงแปลกๆนะ องค์ชายรุ่ยอ๋อง ท่านว่างมากเลยเหรอ อะแฮม หมายความว่าอะไร ไม่มีอะไรหรอก แค่มาช่วยข้า ส่งคนมาก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องลงมือทำด้วยตัวเองหรอก ความหมายของเจ้าคือ ให้ข้าส่งผู้ชายคนอื่นมาโอบเอวเจ้างั้นหรือ ความหมายของข้าคือ คนอื่นไม่ใช้กลโกงมารังแกคน เจ้าบอกว่าข้าใช้กลโกงมารังแกคน ข้าไม่ได้ใช้กลโกงมารังแกคน นี่ไม่ไร้เหตุผลเกินไปหรือ จุ๊บ กรี๊ด เฟิงหลิงหลานเจ้านี่แหละใช้กลโกง ทางนั้นมีการเคลื่อนไหว ไปดูกันเถอะ เจ้าอยากให้ข้าไปหรือไม่ ไม่ให้ไป <laughs> ทำไมล่ะ เจ้าอยากอยู่กับคนที่ใช้กลโกงหรือ เจ้ามาเพื่อช่วยข้าไม่ใช่หรอ เป็นคนดีให้ถึงที่สุดสิ จะเลิกล้มกลางคันได้ยังไงล่ะ ถูมือ ไม่มีเหตุผลที่จะยอมเลิกล้มกลางคัน พรึบ ตึกตึกตึก เหมือนว่าจะอยู่ทางนี้ จบกันจบกันพวกนั้นมาแล้ว อยากให้ข้าช่วยเจ้าหรือไม่ อืม เจ้าจูบข้าหน่อยสิ แล้วข้าจะช่วยเจ้า เจ้าอย่าเอาเปรียบกันนักสิ ถ้าเจ้าไม่ช่วยข้า เจ้าก็ไปไม่ได้นะ คือ คุณหนูรองไม่สนใจชื่อเสียงของตัวเองเลยสินะ ข้าไม่มีชื่อเสียง เจ้าก็อย่าคิดจะมีชื่อเสียงเลย กอดแน่นๆล่ะ ฮะ จับแน่นๆด้วยล่ะ ใครนะ มีคนบุกรุกจวนท่านอัครมหาเสนาบดี รีบตามเขาไปเร็ว